สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำน้ำยาทำความสะอาดคราบเลือด อุปกรณ์ที่ใช้ แท่งแก้วคนสาร บีกเกอร์ กระบอกตวง สารเคมีที่ใช้ เอ็น พี เก้า บีโล ห้าสองสอง โบนิดอกแอล น้ำกลั่นสำหรับเครื่องสำอาง วิธีทำ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำ เอ็น พี เก้า ใส่บีกเกอร์ บีโล ห้าสองสอง ใส่ลงไปในบีกเกอร์ ตวงน้ำให้ได้ตามต้องการแล้วใส่บีกเกอร์ คนสารให้เข้ากัน ขั้นตอนที่สอง เติมโบนิดอกแอลลงไป คนให้สารทั้งหมดเข้ากัน นำใส่บรรจุภัณฑ์